ทำอันไหนบ้างแม่ อ่า
ก็จำทะเบียน
<laughs>
จำทะเบียน
เอาหมดเลยว่ะ เขียนชื่อที่อยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเขาจะไปส่ง เขาจะไปส่งให้ โอเค ฮะ คึกคักจังเลยฮะ ทำอะไรแม่ เอาอ๋อใบสิบแปดอ่ะที่ได้อ่ะ อ่า เนี่ย อ่ะมามามา ดีไหม ได้ความว่ายังไงบ้าง อืมอย่าหมดทุกข์ เอาแล้ว
หนึ่งร้อยบาทเพื่อวัตถุมงคลงานยี่สิบบาทก็ได้วัตถุมงคล
เอาอายุ ไหนอ่านยายเอาแว่นมาเอาโหเรียบร้อยดูเรียบร้อยมาก เรียบร้อยมากเลย
ยกเทศครับสองล้านสองล้านยกเทศยกเทศ ไปดูของ
เป็นไงโหไม่อยากมามากันใหญ่
เหรียญสองล้านค่ะดูยังค่ะ
อื ม
หาบ้างค่ะ อันนี้หนูไม่ได้มองนะฮะ ดู ไม่ดูมาให้หนูสองสองร้อย ที่แม่ค้าก็เลือกได้นะรายได้ส่วนหนึ่งก็เข้าสู่วัดแม่ทองด้วย นะ แม่ตกลงว่าแม่ค้าแม่บอกว่าหนูยังคะ หรือยังไงไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อนก็ได้ค่ะ นะ ก๋วยเตี๋ยวด้านหลังวิหารเทพทันใจ
ไปข้างบนไหม
มะม่วงตาสว่างก็มีนะมะม่วงตาสว่างนะมะม่วง
นะ ฮะมาแล้ว
ยิ้มนั่งยิ้มนะมะม่วง นะห้องน้ำสุขาด้านในวิหาร
ไหนมาไม่ไหวเหนื่อยโอ้โห
พุทธเศรษฐี ด้านบนศาลาการประเรียนกราบไหว้ขอพร
ออกกำลังกาย พอ
โอ้
พระ
บอก
จะมีดอกไม้ให้บูชา
ออกกำลังกาย
โห
ฝืนเอาเนี่ยเดินเล่นเงี้ยสบายได้ออกกำลังกาย
นะฮะ ขอพรหลวงพ่อพุทธเศรษฐี
ไหว้พระ
หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อธรรมรักษ์พุทธชินราชหลวงพ่อห้างทุกหลวงพ่อสำเร็จทันใจนะครับ แล้วก็ด้านในขอพรหลวงปู่เบี้ยทอง ตรงไปเก้าอี้สีน้ำเงินด้านในนะฮะ
อือหือจัดเต็มวันนี้จัดเต็ม ข้างบนเขาหมายถึงข้างบนเนี่ย
ตังวานะฮะหนึ่งร้อยบาทก็หนึ่งร้อยตังวาครับ เข้าด้านในขอพรแม่ย่าซอมนะฮะ ลอตเตอรี่บุญมาหลังตู้มาเลือกได้นะครับ บูชาของดำปีจอชงร้อยเปอร์เซ็นต์ปีมะโรงปีฉลู นะปีมะแม่ชงร่วงนะฮะ ลูกแก้วสีแดงใช้มือรูปอธิษฐานด้วยโยนเหรียญเข้าบาตรพระพุทธพระบัวเข็มนะฮะ เศรษฐีบุญรับลอตเตอรี่บุญอีกหนึ่งชุดรับสิบสองล้านกลับบ้านด้วยเทินนะสิบสามชุดสุดท้ายครับ ลอตเตอรี่บุญของวัดนะมาเลือกได้ เข้าด้านในทำบุญยี่สิบบาทขึ้นไปก็มีธูปตัวเลขหนึ่งแท่งถ้าทำบุญหนึ่งร้อยจะได้รับวัตถุมงคล
กินอะไรดี แม่
เป็นอะไรครับ
เอาโอ้
มาหรือยังครับ
อะไรแม่ กินอะไรได้ หึ
ได้
กินอะไรแม่อิ่มไหม เดี๋ยว
อืม
ไม่กรอบไม่ ไม่กรอบ
ฮะ
ไม่กรอบกุ้งกุ้งตรง
อืม เดี๋ยว
กุ้ง ปูอัดกุ้ง ปูอัดไข่กุ้ง อืมกุ้งค่ะ อืม ใช่ไหมหรือทอดแล้วก็กินเลย